ขุมพลังใหม่ Maxforce Isuzu ประจำการ D-Max Mu-X โครตโหด สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับขุมพลังใหม่ของ Isuzu Maxforce ที่ประจำการใน D-Max รวมไปถึง Isuzu Mu-X นะครับ หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าแรงม้าจะทะลุ 200 แรงม้า แต่พอเปิดมาจริงๆนะครับ อยู่กึ่งกลางของ 1.9 และ 3.0 ลิตรนะครับ ให้มาเพียง 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตร แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เขามีการเปิดเผยหรือว่ากระซิบนะครับ บอกว่ารุ่นนี้นะสามารถอัปเกรดให้มีพละกำลังแรงม้ามากถึง 200 แรงม้า และแรงบิดถึง 515 นิวตันเมตร ถือว่าไม่ธรรมดา ขุมพลังแห่งอนาคตจาก Isuzu Maxforce ขุมพลังใหม่นี้ 2.2 ลิตร ถือว่าเป็นขุมพลังแห่งอนาคตพลิกโลกเลยทีเดียว ถ้านำไปปรับจูนหรือว่าใส่กล่อง ECU อย่างที่ Isuzu เขาได้แต่งโชว์ในงานเปิดตัวเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ของเขาที่จะประจำการใน D-Max รวมไปถึง Isuzu Mu-X ซึ่งจะเข้ามาแทน 1.9 โดยตรง รวมไปถึงทำตลาดควบคู่กับ 3.0 ลิตร แต่ตอนนี้ก็ยังมีการจำหน่ายทั้ง 3 รุ่น ไม่ว่าจะเป็น 1.9 2.2 และก็ 3.0 สำหรับใครที่คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าแรงม้าแรงบิดจะทะลุ 500 นิวตัน รวมไปถึงแรงม้าทะลุ 200 แรงม้านั้น ต้องรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขายังมีเซอร์ไพรส์อีกในปี 2025 นี้นะ ยังมีข่าวลืออีกว่า Maxforce จะมีขุมพลังที่จะเปิดตัวนะครับ ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ แต่เชื่อได้ว่า Isuzu น่าจะมีการพัฒนาแล้วแต่ยังไม่เปิดตัวต้องรอหน่อย เพราะว่าตอนนี้รอคู่แข่งก่อน ถือว่าเป็นการโยนหินถามทาง หรือว่าเป็นการข่มขวัญดูว่าคู่แข่งจะมีปฏิกิริยายังไง หลังจากที่ Isuzu เปิดตัวขุมพลังใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งหลักอย่าง Toyota ตอนนี้ Revo รวมไปถึง Fortuner ก็อยู่ในช่วงปลายโมเดล ก็มีข่าวว่าจะมีการขัดตาทัพด้วยการปล่อยขุมพลังอย่างไฮบริดเข้ามาทำตลาด ซึ่งขุมพลังไฮบริดของเขาก็มีการจำหน่ายยังตลาดต่างประเทศ แต่ในบ้านเรายังไม่มี ซึ่ง D-Max หรือว่า Isuzu เอง รวมไปถึง Mu-X ก็ยังมีไพ่เด็ดอยู่ ก็ยังมีข่าวลืออย่างที่บอกไปว่าเครื่องยนต์ขุมพลัง 2.2 ลิตรของเขาเนี่ยยังมีไม้เด็ดรวมไปถึงทีเด็ดสำหรับกระบะสมรรถนะสูงเหมือนกับรุ่นที่จำหน่ายอย่างออสเตรเลีย แต่พละกำลังตัวนั้นนะที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นเพียงเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 190 แรงม้า 450 นิวตันเมตร ซึ่งหลายคนก็บอกว่ารุ่นนี้ถ้านำเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา น่าจะขายดี เพราะว่ามีการตกแต่งสไตล์ออฟโรดที่ดูดุดัน แล้วก็สวยงามแต่งสไตล์แบบนี้ แต่บ้านเราคาดว่าน่าจะมีการตกแต่งด้วยชุดแต่งชุดใหม่ รวมไปถึงกระจังหน้าช่วงล่างน่าจะมีการเซตใหม่ทั้งหมดนะครับตามวิศวกรของไทยนะที่จะนำเข้ามาทำตลาดนะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีจำหน่ายอย่างที่ออสเตรเลียนะครับ หลายคนบอกว่านะขุมพลัง 1.9 นะ เทียบเท่ากับ 2.2 ลิตรนะในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดยุโรปออสเตรเลียนะครับหรือว่าที่จีนนะ 1.9 ก็ 170 แรงม้า แต่บ้านเรา 150 นะครับ Maxforce เปิดมา 163 ก็ถือว่านะครับไม่มากไม่น้อยนะอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับมาทดแทนข้อด้อยของ 1.9 นะที่อัตราเร่งไม่ดีนะออกตัวช้าเร่งแซงไม่ทันใจรวมไปถึงอัตราการสิ้นเปลืองนะเขาว่า Maxforce เนี่ยทำได้ถึง 10% นะถ้าเทียบกับ 1.9 รวมไปถึงพละกำลังนะครับถ้ามีการปรับจูน remap นะครับจะเพิ่มขึ้นมาถึง 200 กว่าตัวรวมไปถึงแรงบิดนะครับมากถึง 500 นิวตันเมตรนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะเลยสำหรับขุมพลังนี้นะ Maxforce 2.2 นะครับนี่เป็นเพียงเทอร์โบเดียว และนี่เพิ่งเป็นการเปิดตัว gen แรกของ Maxforce นะครับถ้ามีการพัฒนาต่อยอดไปถึง gen ที่ 2 gen ที่ 3 เชื่อได้ว่า 200 แรงม้าเราน่าจะได้เห็นแต่ที่ไทยนะจะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ตลาดต่างประเทศนะครับเราน่าจะได้เห็นเร็วๆนี้สำหรับขุมพลัง Maxforce ที่มีพละกำลังเกินกว่าที่จำหน่ายในบ้านเรานะครับอย่างที่เห็นนะ 1.9 นะครับต่างประเทศนะก็ 170 แรงม้านะครับอย่างที่ออสเตรเลียนะก็มีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับแต่บ้านเราก็ 150 ม้านะก็มีเฉพาะรุ่นขับ2นะครับแล้วก็ตัวกระบะสมรรถนะสูงที่ Isuzu นะครับขายอย่างตลาดออสเตรเลียนะก็ใช้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรนะครับ 3.0 ลิตรก็ไม่ธรรมดานะครับถ้านำไป remap หรือว่าใส่กล่องนะแรงม้าก็เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับสำหรับ Isuzu เองนะเครื่องยนต์ถือว่าไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับแต่เปิดตัวออกมานะครับค่อนข้างที่จะหักปากกาเซียนไปหลายด้ามเลยนะไม่ว่าจะเป็นนะครับแรงม้าแรงบิดรวมไปถึงเทอร์โบนะครับก็ยังไม่ใช่เทอร์โบคู่นะครับอย่างที่บอกไว้ว่ายังมีไพ่เด็ดอีกนะสำหรับ Maxforce นะครับรอติดตามเลยนะปี 2025 นี้นะครับแต่จะมาในช่วงไหนนั้นนะครับถ้ายอดขาย 2.2 Maxforce รุ่นนี้นะยังไม่ดีพอยังไม่สามารถทำให้ยอดนะครับจำหน่ายเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมนะเชื่อได้ว่า Isuzu น่าจะมีการปรับอีกนะเพราะว่าตอนนี้ตลาดรถยนต์ถือว่าซบเซาแล้วก็หลายค่ายนะก็โดนวิกฤตนะครับยานยนต์เข้ามารวมไปถึง EV เข้ามามีบทบาทนะครับเมียมาแย่งนะส่วนแบ่งไปค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับทั้งรถเก๋งนะครับรถซีดานแล้วก็รถ PPV นะครับรวมไปถึงกระบะไฟฟ้าก็เข้ามาแล้วนะต้องดูว่า Motor Expo 2024 ปลายปีนี้นะครับยอดจำหน่ายจะเป็นยังไงหลังจาก Isuzu เปิดขุมพลังใหม่นะครับ Maxforce นะทั้ง D-Max แล้วก็ Mu-X นะครับจะมีเฉพาะรุ่นขับ 2 เท่านั้นนะครับส่วนรุ่นขับ 4 น่าจะมาในปี 2025 นะครับแล้วก็ตัว V-Cross ยังใช้เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรเหมือนเดิมนะครับนี่ต้องมาติดตามกันนะสาวก Isuzu คิดเห็นยังไงกับขุมพลัง Maxforce นะครับเชื่อได้ว่าปี 2025 หรือว่าเจนที่ 2 ของเขาพละกำลังน่าจะมากกว่านี้แน่นอนเราดูว่าเปิดตัวที่ต่างประเทศเครื่องยนต์ขุมพลังนี้จะมีพละกำลังเท่าไหร่แต่ที่ไทยนะครับไม่น่าจะเกิน 200 นะดูแล้วนะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็ได้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ